ช่อน ฝนตกปลาหมอเยอะแยะเลย หลุมที่ขุดไว้แล้วก็ข้างใต้มันมีน้ำ อันนี้มันออกปลาเริ่มออกไปแล้ว อันนั้นก็ขุด น้ำมันแห้ง ขุด นู่นปลาช่อนตัวเริ่มเลย หลายตัวเลยนู่นนู่นนู่น หลายตัวเลย ฝนตก ไม่เสียแรงเลย หลุมเนี้ย เอาน้ำมาเทอยู่เรื่อย เมื่อก่อนฝนตก วันที่มาดูหอย <laughs> ดูเห็ด เอาหญ้าออกแหวกหญ้าออกเพื่อรอรับฝน เมื่อวานฝนตกสะใจเลย ที่ร่มพอดีเลย กันแดด นั่งได้ พอได้นั่งสมาธิ กลางวันจะไม่ค่อยมีคนสงบเย็นร่มเย็น นี่ อาทิตย์ รับแสงอาทิตย์พอดี ตำแหน่งใช้ได้เลย ตรงนี้ปกติไม่ใช่ดินนะ ไม่มีดินนะ มีแต่หญ้า แต่ขุดขึ้นมาเพื่อที่จะเขาเรียกสร้าง นี่ ไม่ใช่ดินนะนี่ ดินมีแค่ตรงนู้น ขอบข้างในนู้น อันนี้เดี๋ยวเอาหญ้า ขุดหญ้ามาโปะโปะ แล้วก็เติมดินไปปีละหน่อยละหน่อย ได้พื้นที่ออกมาแล้วหูยปลาช่อนตัวเริ่มเลยป๊าดซูมยังไงเอ่ยซูมยังไงเอ่ยโอ้ยน้ำมาปลามาอาหารโน่นแหวกว่ายโอ้โหหลายตัวเลยโอ้ยอยากให้คนตกปลามาเห็นเลย อย่ากินเบ็ดเด้อโอ้ยโอ้ยดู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 หลายตัวเลยตัวใหญ่ๆบลับลับบลับลับช่อนหลายคู่เลยว้าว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 แหมกล้องก็ซูมไม่ได้ดั่งใจเลย ซูมไม่ได้ดั่งใจเลยไปดูล่องไลฟ์สดแล้วกัน